สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าไอ้ไข่ให้โชคว่าสั่นเอา2ตัวล่างไปก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า2ตัวล่างว่าสั่น95 92กับ97ว่าสั่นกัน90นำในเด้อว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานไอ้ไข่ให้โชคแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวเพิ่นบอกว่า10เลขเด็ดเลขดังมาแรงงวดวันที่1กันยาเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขแรกที่ดังที่สุดก็คือ72ว่าซั่นเนาะจ้า72 18 85 59 43 28 89 12 95และ79ว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าเลขดังสุดๆก็คือ7227ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะจากเป็นเลขอีหยังดังสุดๆเลขคำนวณว่าซั่นพี่น้องเขาเจ้าว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแลนข้างเทิงแลนข้างล่างแยกไปสีลงให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าแนวทางของแอดเหนือเนาะค่ะเนาะแลนบน4กับ8ว่าซั่นเนาะจ้างวดนี้มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกล่องแกนผู้ไทยว่าซั่นเนาะจ้าชุดประหยัดงบมาเด้อแล้วเด้อว่าซั่น1กันยา65 90 97 75และ85 1กันยาเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยเดินดีว่าสั่นทดลองสูตรว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดมังกรเมไลเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแนวนี้งวดที่แล้วให้หาสูตรเดินดีว่าสั่นงวดนี้2หลักร้อยจ้าพี่น้องผู้ใดมี10หน่วยดีจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางสูตรหลักร้อยของอาจารย์มังกรเมไลเนาะค่ะเนาะ2เด้อพี่น้อง2หลักร้อยจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวระยะสั้นว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแนวนี้งวดที่แล้วหลุดว่าสั้นจ้าพี่น้องให้6งวดนี้ ให้ล่างว่าสั่นล่างมาตัวใดตัวหนึ่งละว่าสั่นพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทาง 84 หรือ 54 ว่าสั่นพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะล่างบ่ปักหลักเนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่น4ว่าสั่นจากแนวทางแอดคู่เมืองเซียนหวยขันเทพว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดแพนแพนเนาะค่ะยายไพศรีเห็นเขาเจ้าลงมาเนาะค่ะแต่ว่าตัวแอดแพนแพนเองบ่ทันได้ลงเนาะค่ะเนาะ เห็นคนลงมาก็เลยเอามาให้ลงให้เบิ่งแต่ว่าเป็นของแท้เนาะค่ะเนาะ เลขตารางแอดแพนแพนงวดนี้บ่ชัดขอโทษเด้อค่ะเนาะเขาเจ้าลงมาให้เห็นก็เลยเอามาลงเนาะจ้ะเด่น7กับ9ว่าสั่นเลขตารางเพิ่นก็สิมี2 4 7 9 2ตัวก็92 97 72และ74เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 972 และ4 4 7ว่าสั่นกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างตัวเดียวของแอดวิรัตว่าสั่น งวดนี้ล่างตัวเดียวแอดวิรัตชนเลขดับยายไพศรีค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้2ออก42เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้6ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าดับชนเด่นให้เลือกเด่นว่าซั่นเนาะค่ะหรือว่าจะมา86เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้างวดที่แล้ว2 42เนาะค่ะเนาะเพิ่นจับได้เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นจับให้เฮาเนาะค่ะเนาะข้างล่างว่าซั่น เพิ่นก็มี68 69 78และ79จากแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์สูตร2ตัวเพิ่นมาแล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นล่างเพิ่นบอกว่าขอในเด้อว่าสั้น3ตัวมา1ตัวว่าสั้นงวดที่แล้วเนาะ มา4เนาะจ้างวดที่แล้วงวดนี้เพิ่นให้มาแค่2ตัวเนาะพี่น้องเด่นล่าง1กับ6ว่าสั้นจากแนวทางของแอดคุณชายเนาะค่ะ2ตัวมา1ตัว1กับ6มาตัวใดตัวหนึ่งเด่นล่างเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เด่นล่างกับเด่นข้างเทิงว่าสั้นจากแนวทางของ เจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะยายไปซีก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วข้างเทิงเด่น8กับ9มา8เนาะจ้ะข้างล่างเด่น4กับ5มา4งวดนี้ข้างเทิง0กับ1มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นข้างล่าง5กับ6ว่าสั้นเนาะจ้ะพี่น้องกาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเหลือหลักหน่วยเพิ่นเนาะจ้ะหลักหน่วยงวดที่แล้วเพิ่นให้2เนาะพี่น้องเนาะรอเพิ่นสรุปหลักหน่วยมาเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอา5กับ6ไปจับใส่เลยได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง นอน บนนอนมาของตี๋น้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะตี๋น้อยงวดที่แล้ว450มาหาพี่น้องหามาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้025มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นบนนอนมาของตี๋น้อยแล้วจ้ะกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าสั่นเนาะจ้ะเด่นบนงวดที่แล้วให้3เนาะค่ะเนาะมา583งวดนี้ให้4มาบนแต่ว่าหลายสำนักหลายอาจารย์นะเด้พี่น้องเพิ่นให้4มาบนงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมีตัวดีก็จวดจาดฟาดบึมใส่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพว่าซั่นสูตรตัวเดียวยังบ่มาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งสูตรตัวนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรตัวนี้เพิ่นให้มา8394ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเนาะมา83เนาะจ้างวดนี้6172มาตัวว่าซั่นก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางหวยชุมแพผู้ใดมักหวยชุมแพยายไพศรีเอามาลงยามใดก็ขอให้แคปไว้เนาะจ้าเนาะยามนั้นก็สิบ่ได้บอกว่ายายไพศรีบ่เอาลงมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดสุรชัยว่าซั่นจับมัดกับยาโมเนาะค่ะเนาะแอดสุรชัยจับมัดยาโมเนาะค่ะ15 16 25 26 35 36 55 และ56 จากแนวทางของแอดสุรชัยเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางสรุป 2 ตัวทึ่งของแอด19ว่าซั่นเนาะจ้า1กันยาเนาะค่ะเนาะ47 48 49 57 58 59 67 68 และ 69 อันนี้สรุป 2 ตัวเทิงของแอด19เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่าอาจารย์นิวลอสโตว่าสันข้างเทิงเพื่อนบอกว่าเด่นหากับ0เนาะจ้ะ2ตัวคือ 529 360 และ 470ว่าสัน ข้างล่างเพื่อนบอกว่าเด่นเก่ากับ 4 9 1 9 2 9 7 4 1 4 2 และ 47ว่าสันจากแนวทางของอาจารย์นิวลอตโต้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับว่าสันพี่น้อง ดับแนวทางดับล่าง ดับล่างทุกหลักก็คือ2เนาะจ้ะดับ10ล่างคือ8ว่าสันจากแนวทางดับผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับขาดลางแอดญาติทิพย์ว่าสันงวดที่แล้วดับ6ลางว่าสันงวดนี้ก็ดับ6ลางแกไปสีมีมูแล้วค่ะ พี่น้องคะดับ6ลางของแอดยาทิพย์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจับคู่ให้เลยว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัวลางเนาะจ้ะก็มี52 53 56 62 63 66 72 73 และ 76ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของ 10 หน่วยล่างจับคู่ล่างของ ล่างระยะสั้นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบ่มีซื้อเรื่องดอกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แคปหน้าจอเลยพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ธนกรดับบนเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ธนกรดับบนจวดจาดฟาดบึ้มแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะอย่าไปสีบ่อ่านเนาะค่ะคันอ่านตาลายเดี๋ยวอ่านผิดยากเองเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะค่ะ พี่หนวดใจดีงวดที่แล้วเพิ่นเข่า38เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเอาเลขแลนไปก่อนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแลนงวดที่แล้วหากับเก่ามาหาเนาะค่ะงวดนี้พี่หนวดใจดีบอกว่า0กับ1มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคว่าสั่นบารมีพ่อแม่ว่าสั่นเพิ่นว่า 58 79 และ 49 จากแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบน 3 ตัวว่าสั่นจ้ามา1ตัวเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 012 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นจากแนวทาง เด่นบนไม่ปักหลักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหนึ่งชุดเต็มว่าสั่นจ้ะยายไพศรีจะอ่านตัดตัวเพิ่นเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นมี 1 4 3 5 2 1 2 4 1 3 5 1 8 8 4 2 3 4 9 5 5 9 3 5 9 5 8 2 8 3 2 4เนาะจ้ะ แล้วก็2โตเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง2โตเบิ่นเพิ่นก็สิมี 2 4 2 5 3 4 3 5 4 4 8 8 9 8 2 3 3 3 9 3 9 5 8 3 8 4 และ 28ว่าสั่นข้างล่างตรงๆเพิ่นก็สิมี 1 0 1 1 1 2 5 0 5 1 5 2 และ 92 7 ชุดตรงว่าสั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดหนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางสาวน้อยร้อยล้านเพิ่นขอมาจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าอย่าไปสีขอสาวน้อยร้อยล้านแน่เด้อเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว3ตัวแตกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะ4 6 5 209 ตัวรองก็สิเป็น365กับ953เน้นๆคือ65กับ09ว่าซั่นจากแนวทางสาวน้อยร้อยล้านว่าซั่นนะจ้า ตัดนำเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ยายไพศรีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า